สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube ของเว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ผมจะมาสรุปผลบอลเมื่อวานนะครับผมก็ให้ เต็งไปที่ เยอร์การ์เด้นนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับสูงแต่ว่าเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปให้นะครับแต่ผม เป็นตัวเต็ง เมื่อวานนะครับผม ติดธุระนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์บอลเป็นบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ เก็บคะแนนนะครับนัดที่3นะครับ คู่ระหว่างคลับบรูซนะครับพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็ rate ราคาเริ่มต้นเปิดมาที่แมนซิตี้นะครับต่อลูกครึ่งนะครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลไปที่แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบ2นะครับ ก็คู่นี้นะครับเป็นดีกรีต้นตาราง เบลเยียมนะครับกับต้นตาราง พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็คลับบรูซนะครับวันนี้ line up นักเตะก็จะมาในแผน 4-4-1-1 นะครับก็เป็นแผน แนวรับนะครับ เน้นสวนกลับนะครับเพราะว่า คลับบรูซเขามีแต้มเหนือกว่าแมนซิตี้นะครับ1แต้มนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้มาในแผน 4-3-3 นะครับก็เป็นแผนบุกนะครับ ก็ได้พักตัวแจ็คกิลลิตไว้นะครับนัดล่าสุด วันนี้น่าจะจัดตัวเต็มพอสมควรนะครับ ยังไงวันนี้คลับบรูซนะครับเขาเป็นดีกรีถึง แชมป์ เบลเยียมนะครับหรือว่าแบบว่าเป็นดีกรีต้นตารางของเบลเยียมเลยนะครับลีกเบลเยียมนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะ ยิงได้พอสมควรครับคู่นี้นะครับ ก็ไปดูนะครับ แมนซิตี้นะครับนัดล่าสุดชนะเบอร์ลี่ไป 2-0 นะครับก็เก็บตัวผู้เล่นนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานก็ยังได้ดีอยู่นะครับ ส่วนคลับบรูซนะครับ นัดล่าสุดก็ชนะคอไทยไป 2-0 นะครับ แถม 5 นัดล่าสุดเขาก็ยิงได้ทุกนัดนะครับ แมตช์นี้เขามาเจอแมนซิตี้นะครับคงจะไม่เป็นบอลบุกหน้าเดียวแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูง 3 นะครับ คู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้นะครับสูง 3 เป็นแนวบอลบุกแมนซิตี้บุก โดนสวนกลับแน่นอนนะครับ ราคาที่น่าเชียร์ที่สุดก็น่าจะเป็นสูงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ ส่วนสเต็ปผมก็ได้ลงไว้ในเว็บไซต์ Thscore เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ